เงินทุนก็คือเงิน balance เรานี่แหละเงินทุน อันที่ 2 คือ MM risk อันที่ 3 คือ win rate ครับ อันที่ 4 คือ RR risk ต่อ reward เมื่อเราได้นะครับ4ส่วนนี้แล้วเนี่ยเราจะคาดการณ์ได้ว่าเราจะหาเงินวันละ10,000บาทได้ยังไง ผมมีเงินอยู่แค่ 1,000 เหรียญ ถ้าผมใช้ risk หรือว่าการเทรดอยู่ที่ทั้งหมดเอา 5%แล้วกันประมาณ 50 ดอลลาร์ มี win rate อยู่ที่ 50%เลย risk ต่อ reward ผมเอาอยู่ที่ 1 ต่อ 2 ถ้า RR ผม 1 ต่อ 1 เท่ากับผมจะเท่าทุน เพราะว่า win rate มัน 50 50 แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่นะครับตัวผมสามารถที่จะทำให้การเทรดของผมอยู่ที่ RR 1 ต่อ 2 ได้ เราจะเริ่มเห็นกำไรละ สิ่งสำคัญอย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่กดจะต้องออกความเสี่ยงเท่าเดิม สัปดาห์นี้นะครับผมเทรดไปทั้งหมด 10 ออเดอร์นะ แพ้ไป 3 ชนะ 7 RR ที่ผมได้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 ต่อ 3 ผมจะได้ทั้งหมด 30 R แพ้ 12 R ชนะ 18 R win rate ของเราเนี่ยนะครับจะสูงที่ 70%ทีนี้ครับเราลองคำนวณดู 50 เนี่ยคูณด้วย 18 จะตกทั้งหมด 900 ดอลลาร์ ทั้งหมดอยู่ที่ 31,500 บาท ผมเอามาหาร 7 มาตกวันละ 4,500 ฉะนั้นถ้าเราต้องการเทรดวันละ10,000 บาท มันมีอยู่ 2 อย่างครับที่เราสามารถทำได้ 1 เพิ่ม win rate ครับ 2 เพิ่ม R ครับ ถ้าเพิ่ม R กับเพิ่ม win rate ไม่ได้ให้เพิ่มทุนครับแต่ผมไม่แนะนำให้เพิ่มความเสี่ยง